สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมและเช่นเคยครับทุกคนครับตารางเวลาการแข่งขันได้รับกันครบแล้วใช่ไหมนะฮะใครที่ยังไม่ทราบนะครับเตรียมแคปหน้าจอเตรียมบันทึกกันเอาไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับหรือจะเป็นใน TikTok หรือจะเป็นใน Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP โพสต์ปักหมุดกันเอาไว้สุดสัปดาห์นี้เรามีนัดกันนะครับเวลาเก่าเวลาเดิมกับสนามที่ผ่านมาในอิตาลีนั่นแหละนะครับเพราะว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง <coughs> สนาม circuit แห่งนี้ครับก็คือ Sachsenring Circuit เนี่ยนะครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันสักหน่อยก่อนดีกว่าข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานนะครับที่จำเป็นต้องรู้มันจะได้ดูการแข่งขันได้สนุกได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นถ้าพูดถึงเยอรมนีเนี่ยแน่นอนเลยนะว่ามันเป็นแหล่งมอเตอร์สปอร์ตมาโอ้นะครับเนิ่นนานหลายสิบปีแล้วแต่ในทุกวันนี้นะครับเราอาจจะไม่เห็นนักแข่งจากเยอรมันที่อาจจะเป็นที่รู้จักกันเหมือนกับสเปนหรือว่าเหมือนกับอิตาลีนะครับบางท่านอาจจะตั้งข้อสงสัยนะเอ๊ะพี่ปุ้ยทำไมมีรถนะครับทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยนะฮะแต่ทำไมแล้วก็มีสนามแข่งเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ทำไมนักแข่งในประเทศนี้เนี่ยถึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก มันก็มีนะครับแต่มันอาจจะเจอนักแข่งจากชาติอื่นเนี่ยเรียกว่าบดบังรัศมีกันไปถ้าพูดถึงนักแข่งเยอรมันที่ผมจะพอรู้จักกันในตอนนี้ นะครับได้ยินชื่อกันบ่อยๆใน MotoGP ก็คงจะมีแต่2คนนะฮะหมายเลข6ซึ่งเป็น test rider ของ Honda ก็คือสเตฟานบัตเดิลครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่านะเพราะว่า Honda เจ็บไป2คนไงจอห์นเมียกับอเล็กเลนส์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งโยนัสโฟเกอร์หมายเลข94เป็นทีมงาน test rider ของ KTM นะครับแต่หลายสนามแล้วนะครับที่โฟเกอร์นั้นได้ลงนะครับก็คือเขาจะรับหน้าที่แทนคนที่เจ็บอยู่นะครับนั่นก็คือหมายเลข 44 โปอิสปากาโรนั่นเองนะฮะก็จะรู้จักแค่นี้นะครับก็คือ <coughs> โยนัสโฟเกอร์แล้วก็สเตฟานบาเดลเท่านั้น ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสนามนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสนามนี้ตามจริงแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาตั้งใจที่ให้มันเป็นสนามแข่ง นะ คืออย่างที่ผมบอกไปว่าที่เยอรมันเนี่ยมันมีสนามแข่งทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อเนี่ยหลายที่มากครับเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเป็นแหล่งของการแข่งรถมาตั้งแต่ยุค 20 ยุค 30 นู่นนะครับแต่สนามแห่งนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในราชการ ในกรมขนส่งก็คือเอาไว้เป็นที่อบรมนะครับฝึกอบรมเรื่องของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของ ยวดยานพาหนะนี่คือจุดประสงค์หลักเขา สร้างขึ้นมาเมื่อปี 1996 แต่จับพลัดจับผลูยังไงนะฮะก็คือมาใช้แข่งขัน MotoGP ในอีก2ปีต่อมาปี 1998 เนี่ยก็นะครับถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในสนามที่ใช้แข่ง MotoGP ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าเป็น GP 500 เป็น World GP นะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อในปี 2002 นะ แล้วก็มีการ modify นะครับมีการบูรณะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่นะฮะใน layout ในสนามนั่นแหละในปี 2001 ครับ แล้วก็ยังคงใช้การในการแข่งขัน MotoGP มาจนถึงทุกวันนี้ สรุปแล้วก็คือเขาสร้างมากลางยุค 90 นี่เองถือว่ายังไม่นานนะ เพราะว่าถ้าเราไปไล่เลียงดูปฏิทินนะครับใน 20 สนามเนี่ยบางสนามตั้งแต่กลางยุค 60 กลางยุค 70 ครับแต่นี่คือกลางยุค 90 เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเนิ่นนานอะไรมากมายนักเมื่อเทียบกับที่อื่นเขาแต่ layout สนามเนี่ยถ้าไม่บอกปีการสร้างเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเดากันนะเฮ้ยสนามนี้มันน่าจะเป็นสนามยุคเก่าตั้งแต่ยุค 60 หรือเปล่าเพราะว่าความยาวของสนามเนี่ยมันมีแค่ 3.65 กิโลเมตร 3.6 ครับถือว่า ค่อนข้างสั้นเลยแหละ ค่อนข้างสั้นครับ คือสนามที่ยาวที่สุดก็ยาวประมาณเกือบ6 กิโลอันนี้ก็คือแบบเหมือนเกือบจะครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีความกว้างของแทร็กจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ย แค่ 12 เมตร โอ้โหนะครับคือนอกจากจะสั้นแล้ว ความกว้างของแทร็กยังแคบอีก แล้วก็มีทางโค้งทั้งหมดเนี่ย13 โค้ง 13 โค้งก็พอดีพอดีนะครับไม่มากไม่มายอะไรแต่นะครับมีอะไรที่แบบว่าจะต้องอุ้ยเลยแหละจะต้องแบบว่าให้มีแบบนี้เลยเหรอฮะนั่นก็คือทางโค้งที่เป็นโค้งซ้ายเนี่ย10 โค้ง แล้วก็เป็นโค้งขวาแค่3โค้งงงไหมฮะปกติเราจะได้เห็นใช่ไหมว่าทางโค้งในระหว่างซ้ายกับขวามันจะไม่ได้ว่าห่างกันเยอะหรอกแต่ที่นี่มันค่อนข้างที่จะวนซ้ายประมาณ 70% กันเลยทีเดียวนะแล้วก็จะมีทางตรงที่ยาวประมาณ700 เมตร ถือว่ายาวไหม ถ้าเทียบกับสัดส่วนสนามเนี่ยถือว่ายาวอยู่นะครับเพราะสนามมันมีความยาวแค่ 3.6 ดังนั้นทางตรง 700เนี่ยถือว่าไม่สั้นครับสั้นกว่านี้ก็มี แต่ มันเป็นสนามวนซ้ายนี่แหละฮะนี่คือหนึ่งในจุดสนใจจุดหนึ่ง มันเป็นสนามที่ปกตินะครับถ้าเราไปไล่เรียงดู 20 สนาม สนามส่วนมากก็จะวนตามเข็มนาฬิกาก็คือวิ่งจากฝั่งซ้ายเนี่ยอ้อมวนไปทางขวาวิ่งเหมือนตามเข็มอะแต่ที่นี่เขาวิ่งย้อนเข็มครับ เขาจะวิ่งจากฝั่งขวาเนี่ยทวนไปฝั่งซ้ายอีกทีนึง แล้วก็จะมีโค้งซ้ายเยอะ นั่นก็ <coughs> หมายความว่า ยางจะถูกใช้งานเนี่ยในแก้มยางเนี่ยฝั่งซ้ายเยอะกว่าฝั่งขวาแบบชัดเจน ก็คือโค้งขวานี่จำง่ายๆนะครับว่าจะมีแค่3โค้งก็มีโค้ง1โค้ง3แล้วก็โค้งที่11เท่านั้นเอง นอกนั้นก็คือเป็นโค้งซ้ายหมดเลย แล้วนะครับ ระหว่างที่ออกจากโค้งซ้ายไปซึ่งเป็น โค้งขวาเนี่ยนะครับออกจากโค้งซ้ายไปปุ๊บ ไม่ให้ออกจากโค้งที่3ไปปุ๊บเนี่ยอันนี้จะวิ่งซ้ายตลอดเลยนะครับโอ้โหซ้ายผ่านซ้ายผ่านตลอดเลยนะครับ จนมาถึงโค้งที่11จะกลายเป็นโค้งขวา จุดสังเกตก็คือยางเนี่ยจะถูกใช้งานในด้านซ้ายเนี่ยแบบว่าโอ้ ย่ำกันเข้าไปย่ำกันไปในฝั่งซ้ายเนี่ยเยอะ ดังนั้นแก้มยางฝั่งขวาอุณหภูมิมันจะเย็น ในระหว่างนี้ซึ่งผ่านไปเนิ่นนานตั้งแต่โค้งที่ 4 5 6 7 8 9 10 7 โค้งนะครับที่จะต้องวิ่งซ้ายอย่างเดียวที่นี่จะไปเข้าขวาเนี่ยแก้มยางด้านขวาจะเย็น ดังนั้นนักแข่งเขารู้กันดีแหละฮะจะต้องระวังนะครับว่าแก้มขวามันไม่ได้ถูกใช้งานมาพักหนึ่งเนี่ยกริปยางมันอาจจะหายไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะลื่นมันจะหน้าพับไปไวกว่าเดิมไหมเขาก็ต้องระวังต้องพิถีพิถันตรงนี้กันนะฮะใน ต่างของอุณหภูมิของยาง แล้วโค้งขวาเนี่ยโค้งที่โค้ง11เป็นโค้งขวาเนี่ยเป็นโค้งความเร็วสูงครับ โค้งความเร็วสูงหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ทางตรง แต่ก็ไม่ใช่ทางตรงที่เป็น700เมตรนะครับทางตรงที่เป็น700เมตรนี่ก็คือเป็นโค้งที่13มาโค้งที่1โค้งสุดท้ายมาโค้งแรกนะฮะ สนามนี้เป็นสนามที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะวิ่งกันแบบว่าไต่ๆกันมาแล้วมันมีความช้าฮะ ถ้าเรามองบางสนามอย่างเอาเป็นสนามที่ผ่านมาแล้วกันถ้าเรามองมูเจโร่เป็นสนามที่แบบว่าโคตรเร็วอ่ะ ใช้ความเร็วเฉลี่ยนี่เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าโค้งก็โค้งความเร็วสูงเนี่ยแต่นะครับในที่ Sachsenring ที่นี่นะครับเป็นสนามหนึ่งในสนามที่ช้ามากครับ ช้าเพราะว่าอะไรมันมีความคดเคี้ยวมีความต่อเนื่องของโค้งเยอะฮะ แล้วอย่างทางมันแคบด้วย12 เมตรเองครับ ทางมันแคบ ดังนั้นโอกาสที่จะจูบท้ายกันก็มีโอกาสที่จะแปะกันก็มี นะฮะก็ต้องดูกันให้ดีในตรงนี้ซึ่งตอนนี้ปกติมันจะมีอารากอนอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นสนามวนซ้าย ตัดอารากอนออกไป ตอนนี้ก็โอเคนะครับเหลือแค่ที่นี่แล้วที่เป็นสนามวนซ้าย ใช่ไหมฮะแล้วก็อเมริกาก็เสร็จสิ้นกันไปแล้ว นะครับก็คงจะเหลือที่นี่นะฮะสนามวนซ้าย หลายคนอาจจะมองว่านักแข่งคนนั้นคนนี้อาจจะไม่ถนัดส่วนมากจะไม่ถนัดไงมันจะเป็นสนามเฉพาะทางของใครบางคนหรือเปล่า ถ้าพูดถึงสถิติแล้วครับตัวเลขที่ออกมาเอาเป็นสถิติความเร็ว top speed ทุกคนลองทายนี่ฮะว่าทางตรง700เมตรเนี่ย บิดกันได้ที่เท่าไหร่ ลองทายดิฮะ บิดกันได้300นิดๆ300อ่อนๆฮอเอมาตินนะครับ GP22 ครับดูคติปีที่แล้วเนี่ยกดไปเร็วสุด304นิดๆบนทางตรง700เมตรครับ ก็ถือว่าเร็วไหม ตามจริงที่เป็นที่อื่นทางตรง700เมตรเนี่ยอาจจะได้เร็วกว่านี้นะผมว่านะ แต่อย่างที่บอกครับมันเป็นสนามที่ ค่อนข้างจะช้านะฮะหลายสิ่งหลายอย่างหลายองค์ประกอบในที่นี่ครับ แล้วก็ <coughs> เวลาที่เป็นสถิติสนามก็คือ All Time Lap Record ที่นี่ Best Pole ที่นี่เนี่ยเป็นของฟรานเชสโกบัญญาย่าในปีที่แล้วแต่เปโก้ในปีที่แล้วไม่จบการแข่งขันนะครับ ก็คือพลาดล้มเอง หลังจากที่ต่อสู้กันอย่างสนุกในช่วงแรกต้นเกมไม่กี่รอบเนี่ยกับฟาบิโอ ควาตาราโรครับแต่สุดท้ายกลายเป็นเปโก้เองนะครับที่พลาดล้มกันไปเองแล้วก็ แฟบชนะไว้ในที่นี่นะฮะ แล้วก็สถิติที่เป็นความเร็วในการแข่งขันหรือว่าเราเรียกว่าเป็น Best Race Lap เนี่ย โอ้โหอยู่ยงคงกระพันมากครับตั้งแต่ปี 2019 โดย Marc มาร์เกซนั่นเองร่างทองมากๆครับในยุคนั้นคงจะพอจำกันได้ดีใช่ไหมเดอะแบกของทีมเนี่ยไร้เทียมทานเลยล่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าใครคือราชาของที่นี่ใครสถิติสวยหรูก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับยังคงเป็นเจ้าของสถิติ Best Race Lap ในปี 2019 นั่นเอง Marc มาร์เกซชนะที่นี่ไว้ 8 ครั้งครับ Premier Class นะ 8 ครั้งคือคว้า pole 7 ครั้งแล้วก็ชนะ 8 ครั้งแบบเหมากินเรียบเลย แต่บางท่านบอกว่า 11 ครั้งนั่นคือเขารวมนะครับเขารวมทั้งหมดรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่แต่ถ้าเราจะนับแค่ Premier Class เนี่ยก็คือ 8 ครั้ง โอ้โหชัดเจนเลยนะครับ <coughs> ในยุคที่เขาลงสนามเนี่ยเขาก็ไม่แบ่งชัยชนะให้กับใครเลย แต่นะครับปีที่แล้วก็คือไม่ได้ลงนะฮะก็ปล่อยให้แฟบกับเปโก้เนี่ยบี้กันเองแย่งกันเองและกลายเป็นแฟบที่ประสบความสำเร็จตรงนั้นกันไปแต่มาในปีนี้นะครับ Marc มาร์เกซก็นะฮะร่างกายถามว่าบาดเจ็บไหมผมว่าไม่บาดเจ็บครับเจ้าตัวเองก็ฟิตเปรี๊ยะอยู่แต่นั่นคงไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับสภาพรถเท่ากับความพร้อมของ RC213V นะฮะที่จะเป็นอย่างไรล่ะ จะไหวหรือเปล่าตามสภาพที่ทุกท่านได้เห็นใช่ไหมครับจับเป็นล้มจับเป็นตีลังกากันเลยนะครับสองคนก็เจ็บหนักพักยาวกันไปแล้วเนี่ยดังนั้นราชาของที่นี่จะป้องกันมงกุฎเขาได้หรือเปล่านี่น่าจะเป็น หนึ่งในคอนเทนต์หลักนะครับที่หลายๆคนเนี่ยจับจ้องเข้าไป นะครับว่า Marc อยู่ในความไม่พร้อมในตรงนี้จะเป็นใครที่จะขึ้นมานะครับถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ย โอเคละแฟบอาจจะชนะก็จริงเปโก้อาจจะดีงามก็จริงแต่ Marc ไม่อยู่ไงแต่ปีนี้ Marc อยู่ล่ะนะฮะเขาจะแสดงพิสงให้กับนักแข่งรุ่นน้องเนี่ยได้ปวดเสียนเวียนเกล้ากันได้เท่าไหร่ผมเชื่อว่านี่นะครับเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอกันแน่นอนนะครับกับ8 ครั้งนะครับในที่นี่เป็นสถิติที่โอ้ผมว่าน่าจะไม่มีใครทำได้หรอกนะฮะยากจริงๆหรือจะมีก็เราจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่ามันก็คงจะอีกเนิ่นนานนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ จับตาดูอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับ ถ้าเรามองว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยร้อนที่มาเลเซียร้อนโดยเฉพาะที่สนามช้างในบุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยมีที่ไหนหนักกว่านี้อีกไหมเนี่ย ที่นี่แหละครับ โอ้เป็นงงเลยฮะฝรั่งเป็นงงเลยครับ ก็คือร้อนเนี่ยนักแข่งหลายๆคนเนี่ยบอก ออกแบบว่าออกตัวออกมาเลยนะครับว่าโอ้โหผมคิดว่ามันหนักกว่าในแถวประเทศไทยอีกก็ว่าอย่างนั้น <laughs> ในที่นี่เนี่ยสเตฟานบาเดอร์นะครับเจ้าถิ่นปีที่แล้วเนี่ยไอความร้อนมันขึ้นมาจากรถจากพื้นถนนเนี่ยจนขาจนอะไรเนี่ยแทบไหม้อะฮะ นักแข่งบางคนก็แทบจะเป็นลมครับ ดังนั้นจะบอกว่าที่นี่แม้ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นสนามที่ค่อนข้างจะช้านะครับวิ่งตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะช้าเนี่ยแต่เป็นสนามที่นักแข่งเนี่ยจะต้องสูญเสียพลังงานเยอะมาก เพราะว่าเรื่องของอากาศ มันก็น่าแปลกนะปกติถ้าภาพจำของเราถ้าพูดถึงยุโรปเนี่ย เราก็จะมองว่าอากาศมันจะเย็นละมั้งนะครับคือ นักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมันมาเที่ยวไทยเยอะเนี่ยมาเอาความร้อนมานอนอาบแดดมาอะไรกันเนี่ยถูกไหมฮะแต่ทำไมยุโรปเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับใน จังหวะในช่วงนี้นะครับมันอยู่ในช่วงหน้าร้อนตรงนี้พอดีแล้วมันร้อนจัดมันไม่ใช่ร้อนแบบธรรมดาอุณหภูมิพื้นแทร็กเนี่ยประมาณ55องศาครับอาจจะมากอาจจะสูงกว่านั้นด้วยซ้ำเนี่ย โอ้โหยาง super hard แทบจะไม่ไหวกันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับก็จะเป็นปัญหาทั้งสภาพร่างกายของนักแข่งที่จะต้องสูญเสียเหงื่อไปเยอะกว่าเดิมมากกว่าเดิมนะครับแล้วการแข่งขันในที่นี่ด้วยความที่มัน สนามมันสั้นไงฮะแค่ 3.6 เนี่ย ก็เลยจะต้องใช้แข่งขันจำนวนรอบที่เยอะครับก็คือใช้ 30 รอบใน MotoGP 28 รอบใน Moto2 แล้วก็ 27 รอบใน Moto3 ครับ 30 รอบเนี่ยก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยนะฮะ เพ <coughs> ราะว่าร้อนจัด แล้วก็ <coughs> ในตรงนี้ก็จะต้องระวังอยู่ 2 อย่าง ความร้อนนี่ก็คือแน่นอนนะครับว่านักแข่งเองคงจะต้องสูญเสียพลัง ไปเยอะคงต้องฟิตต้องอะไรกันหน่อยนะฮะเรื่องของการหายใจเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็การ setting ของ ทีมงานทีมช่างเนี่ยจะต้องละเมียดละไมพิถีพิถัน เรื่องของกริปยางเรื่องของการสึกหรอของยางเนี่ยมันก็จะมีพอสมควรเลยครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคือปีที่แล้วเราว่าหนักแล้วนักแข่งบ่นกันแล้วนาวเนี่ยผมว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะร้อนขึ้นกว่าเดิมกันหรือเปล่าแล้วปีนี้มีการแข่งขัน2รอบด้วยไง มีสปรินต์ด้วยครับโอ้โหนักแข่งแข่งขันเสร็จก็จะต้องมาเจอแฟนๆมันจะต้องมาทำกิจกรรมอีเวนต์ต่ออีกนะ <laughs> ก็คงจะเหนื่อยกันไปพอสมควรนะครับทุกคนอ่ะย้ำนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็จะเป็นรอบ FP1 FP2 โดยเฉพาะใน FP2 เนี่ยเขาจะได้ใช้ตัดสินนะครับว่าใครจะผ่านเข้าไปในรอบ Q2 10 คันแรกไว้รอกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วยังขับชิวๆกันได้เลยวันศุกร์ไม่เป็นไรนะครับเก็บข้อมูลเก็บอะไรกันไปเดี๋ยววันเสาร์มาจัดหนักจัดเต็มในรอบ FP3 กันต่อแต่ในปีนี้ไม่ใช่ครับปีนี้นักแข่งบางคนเนี่ยจัดหนักตั้งแต่รอบ FP1 เพราะว่าเผื่อไว้ไงฮะเผื่อดินฟ้าอากาศอย่างเนี้ย ตัวนี้ อย่างยุโรปบางประเทศเนี่ยก็คล้ายๆบ้านเรานะฮะฝนมาเช้าบ่ายแห้งหรือว่าเช้าแห้งบ่ายครึ้มอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่โมโยในอิตาลีเนี่ยเราได้เห็นกันใช่ไหมดังนั้นนะครับไม่อยากให้พลาดกันเลยทีเดียวนะครับใครจะว่างนะครับก็ สามารถติดตามกันได้นะครับทางออนไลน์ดีกว่านะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับค้นหาใน Google เข้าไปเลยก็สปอร์ทีวีผมว่าไม่1ก็2มีอยู่แค่นี้แต่ถ้า1,000,000%เลยไม่ต้องลุ้นคือ BT Sport 2 ครับแต่ถ้าเป็น PPTV HD 36 อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเขามารอบไหน บางท่านบอกว่าเข้ามาในการแข่งขันในรอบ sprint เป็นต้นไปในวันเสาร์เดี๋ยวถ้าใครมีทีวีก็เดี๋ยวรอบ sprint ก็ค่อยๆเปิดดูแต่ทุกรอบการฝึกซ้อมเนี่ยไปออนไลน์ผมว่าชัวร์สุดแล้วครับ BT Sport 2 แล้วก็ Sport TV 1 หรือไม่ก็ 2 กันนะครับทุกคนโอเคครับขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นลิงก์สินค้าที่ผมโพสต์ไว้เนี่ยนะครับก็อย่ารำคาญกันนะก็คือส่วนหนึ่งก็คือผมเนี่ย เอาลิงก์ตรงนี้มาเพื่อที่จะ เป็นนายหน้านะครับในการขายหลายๆท่านก็คงจะทราบคงจะรู้ใช่ไหมฮะว่าไม่ว่าจะเป็นใน Shopee ใน TikTok ในอะไรเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับจากการเป็นนายหน้าในการ โพสต์ลิงก์สินค้านะครับแต่สินค้าที่ ผมแปะมาเนี่ยนะครับบางอย่างผมก็ซื้อมาใช้งานเองนะครับแล้วก็ผมก็ศึกษาผมก็เรียกว่าเก็บข้อมูลกันมาพอสมควรว่ามันดีจริงๆนะคุณภาพการรีวิวอะไรต่างๆก็พยายามที่จะเอาแต่สิ่งดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ลองถ้าเกิดว่าคนไหนเป็นนักช็อปออนไลน์เหมือนกับผมเนี่ยนะครับขี้เกียจเดินทางไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจิ้มเข้าไปในลิงก์ที่ผมนำสินค้าประเภทต่างๆเนี่ยมานำเสนอเพื่อนๆนะครับทุกคนเนาะนั่นก็ไม่ใช่ไวรัสนะครับย้ำกันเนาะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ